สวัสดีสบายดีครับทุกคน ว่าสิมา ตัดหญ้าให้งัวครับ สิไปตัดอยู่ทางล่างพุ่นล่ะครับ อยู่ น้ำคันแทนา งัวตอนนี้ก็กินเฟี้ยงดีครับ บ่ได้กินหญ้ากินเฟี้ยงดีหลายจน บ่พอแล้วยังบ่ทันได้เอาให้ครับว่าสิเอาออก มาผูก ให้กินหญ้าเนี่ย บ่ตัดแล้วครับ ลองให้กินเล่นไป เดี๋ยวจะช่วงจะนั้นน้อย นี่เผาถ่านครับ เผาถ่านไว้ เพราะให้เป็นควัน เดี๋ยวที่ได้เปิดเบิ่งอยู่ครับ ตอนนี้เฟี้ยงก็หมดแล้ว บ่ทันเอาเฟี้ยงมาให้สิเอามาออกมาปลูกครับ ปลูกกินอยู่ นี่ล่ะ ข้างนอก กินหญ้าตัวนี้ รอเผาถ่านกับเผาพวกเศษ พวกนี่จักหน่อยครับเผาออกเริ่ม แปลนขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ค่อยๆจัดค่อยๆแต่งไปทีละนิดทีละน้อยครับ เดี๋ยวสิเอางอกจากคอกกันครับ เดี๋ยวค่อยมัน ไปน้ำกัน เอาออกมาผูก ให้กินหญ้าแล้วครับ กินก็กินฝ้าวๆจักฝ้าวจังไดดอกครับนะ ย่างวนอยู่เมื่อกี้นี่ หญ้าก็คือจังพอมี สิกินสิ เล็มได้อยู่ นี่ไข่แหน่กำลังนิ่งเมื่อกี้นี่สิฟ้าวจังได ตัวผู้น้อยบ่ทันได้ ผูกครับลองปล่อยมันสิไป ลงกิน ข้าวกินกาเพิ่นบ่ครับ ตอนนี้กำลัง เริ่มกินหญ้าผมสิ จักน้อยพอแล้วครับผมสิไป ตัดหญ้า ไว้ ตัดหญ้าได้แล้วก็ เอาหญ้ามาก็สิเอางัวเข้าคอกแล้วก็ เอาหญ้าให้กินในคอกครับ แต่ตอนนี้ปล่อยให้กินไปก่อน อยากให้มัน กินให้มันสั่นลงไปอีก บ่บ่ตัดครับลองบ่ทันตัดมัน ถ้ามัน กินบ่ค่อยดีเดี๋ยวต่อไปก็สิตัด ตัดให้เอาครับ อย่างน้อยๆก็สิ ขึ้นมาใหม่ก็สิเสมอกันดี หญ้าก็สิเริ่มขึ้นมาเดี๋ยว สิเอาปุ๋ยมาใส่นำเนี่ยครับ หว่านปุ๋ยไว้เพราะว่าหญ้าได้ขึ้น หลายๆแต่มันก็สิแกมอยู่ครับมัน ยังมีหญ้าอย่างอื่นเป็นเม็ดหญ้าที่ กำลังขึ้นมาครับเพราะว่า ยังบ่ทันได้ ลกออกดีครับ ลกหญ้าอย่างอื่นออก ตอนนี้ยัง ผสมผสานกันไป ก็อีกจักหน่อยครับนี่ก็เริ่ม กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจักสิลงไปกิน เขาบ่ครับเนี่ย ขณะนั้นผมก็สิเอาเสียกไปแล้วก็ผมสิผูก ผูกไว้จักหน่อยครับเพราะเพราะ ให้งัวมัน ลงไปกินเถอะครับ ตัวนี้ครับที่ว่าผสมไปนะครับยังบ่ทันได้ครบสามเดือน เดี๋ยวครบสามเดือนผมจะให้หมอมาตรวจแล้วผมจะลง คลิปให้เบิ่งอยู่ครับ ว่า ท้องแท้บ่มัน ยัง ท้องก็เป็นท้อง น้อยๆคือยังบ่อ่องป่องแองแป้งคือเอาครับ คันติดก็ดีไปคันบ่ติดก็ เลี้ยงเอาขี้เอาหยังไปครับ เลี้ยงเอาขี้เอาฝุ่นไป แต่ว่าคันติดก็ ดีบ่ต้องได้จับสัตว์ครับ ตอนนี้ยังบ่ทันมีอาการครับหลังจากที่ แตะกอนมาก็บ่บ่มีอาการ ก็รอมันครับรอมัน สามเดือนครับสิให้หมอมาตรวจเพราะว่าหมอบอกว่าสามเดือน สามเดือนค่อย ตรวจมัน นะครับ ตัวนี้บ่บ่ขึ้นแล้วครับตัวใหญ่มัน อาจจะบ่สมบูรณ์หรอกครับเลี้ยงบ่สมบูรณ์ปานใด มึงเห็นแต่ซี่โครงครับช่วงหลังๆมานี่บ่ได้ค่อยได้กินหญ้า บ่ได้ปล่อยออกนะครับให้กินแต่เฟียง ก็เห็นซี่โครง เลยอาจจะบ่สมบูรณ์ก็เลยอาจจะบ่เริ่ม ติดสัตว์ครับ ความสมบูรณ์บ่ได้ เดี๋ยวจักหน่อยมีเวลาตัดหญ้าให้คักๆก็ เพื่อสมบูรณ์ขึ้นกว่านี้ครับเพื่อเริ่มติดสัตว์ก็สิได้ผสม นะครับ ตอนนี้ผมจิ เมืองทานกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวสิ ได้ เมืองเตาเผาถ่านก่อนจักหน่อย เดี๋ยวค่อยติดตามเมืองไปนำกันไปเรื่อยๆอีกครับ เริ่มนิ่งแล้วครับกินหญ้า กินหญ้าแบบนี้ใครอยู่ครับ กูกินหญ้าวนๆเวียนๆ ตอนนี้ครับเผาถ่านไปครับ เผาถ่านไว้จักหน่อยค่อยมาปิดครับ เดี๋ยวไปตัดหญ้ามา เผาถ่านไป พอได้ ถ่านไว้ใส่นะครับ เผาไปเรื่อยๆ มีหญ้าให้กินผูกไว้อย่างที่ก็สบายแล้วครับแต่มี หญ้ามีพื้นที่หลายๆครับ บ่ต้องได้ตัด หญ้าให้งัวยาก กินสบายๆครับ เริ่มคล่องอีกแล้วว่ากัน เดี๋ยวสิเอาหลักไป ตอกไว้ครับไปตอกไปนั่นไว้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววนไปวนมากก็ดี คล่องครับ เดี๋ยวไปตอกหลักผูกงัวไปกันครับ แล้วสิได้ไปตัดหญ้าให้งัว ตัดหญ้ามาไว้แล้วครับมันนะ ได้น้อยนึงครับ เดี๋ยวเสียวงัวเขาคอก มากินหญ้า ว่าอยู่นี่ก็กิน เนี่ยครับ แต่ว่าเสียวเขาคอกแล้ว ตัวนั้นก็ กินหญ้าบ่ค่อย เปลี่ยนดีปานใด เดี๋ยวมื้อหลังค่อยเอาออกครับ กินไปเรื่อยๆ ตัดไปน้ำเนี่ย เอาออกมาผูกข้างนอกแน่ครับ ถ่านกับเผา เดี๋ยวสิ ลงต่ำกว่านี้สิปิดฝาไว้ครับให้มันควนน้อยๆ เป็นการไล่ยุงไล่หยังให้งัวไปในตัวไล่ยุงไล่เหลือบไล่ แมลงวันไล่ แมงต่างๆครับ ยุงแน่หยังแน่ครับทดลองมึง เฮ็ดไป เพราะว่าการที่สิไปสร้างควันสร้างหยังไล่ ยุงไล่หยังก็พอดีถือโอกาสเผาถ่านก็ ให้มันได้ไล่ไปในตัวครับ เขาก็เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มบ่มีน้ำแล้ว มันดินเริ่ม บ่ค่อยซุ่มมาได้แล้วครับ ของเพิ่นก็เริ่มมี เหี่ยวมี นั่นมาแน่แล้ว เพราะว่าน้ำช่วงนี้ฝนบ่ตก ระยะเวลาใส่เวลา โดนแล้วครับเริ่มเขาได้ เกือบเดือนแล้วครับนะ ฝนบ่ตก ดีแต่ว่าฝนตกช่วงนั้นก็ดินซุ่ม ก็เลยอยู่ได้โดนแหน่จักหน่อยครับเดี๋ยวจะเอางัวเขา คอกมากินหญ้า เขาคอกกินหญ้าแล้วครับบาดเนี่ย กินพ่อ อยู่ได้ครับ เดี๋ยวเสียวเฟียงมาให้จักก่อนนะ กำลังกินยากัน กินละนิดละน้อยก็ดีไข่อยู่แล้วครับบ่ อ้วนแห้งก็ถือว่า ก็บ่จ้อยหลายก็ พอมีรูปมีร่าง เผาถ่านไปอุด ควันไปน้ำครับ ถือว่าควันเผาถ่านนี่แหละไล่ยุง ยามค่ำยามคืนครับเดี๋ยวให้ลงต่ำกว่านี้สิปิดฝา ควันออกทีละน้อยครับ ถ้าเปิดไว้อย่างเสียมันบ่ได้ หอดสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็บ่ได้อยู่เมืองนี่ ไหม้หมดครับ ควันหลายๆกัน สมัครครับ <laughs> สมัครควัน กินหญ้า เดี๋ยวลงต่ำกว่านี้ครับ ตอนนี้มันปิดฝาบ่ได้ มีควันก็ มันขึ้นก็ขึ้น กินหญ้ากับไข่แน่อยู่ครับ เมื่อถือว่าเปลี่ยนแต่ว่ากินมื้ออื่นอีก ก็น่าจะ นั่นอยู่ครับ ปล่อยกินก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวหญ้าเริ่มขยายมาแน่นี่อาจจะเป็นวิธีการตัดเอาครับปล่อยให้ยาวๆแล้วค่อยมาตัดเอา ช่วงนี้อาจจะ ปล่อยให้กินไปจาก มือสองมือเหมือนกัน เป็นการเริ่มต้นใหม่ พอแต่หญ้าเริ่มกระจายแล้วก็ เอา ปุ๋ยครับปุ๋ยมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยมาใส่มาล่อมันขึ้นมันงามครับ แล้วมันก็ตัดเอาครับติดลอกมึงครับใส่หญ้าธรรมชาติเนี่ยครับ ไปเมืองตามร้านแล้วก็เจ้าสร้างหญ้ารอบเดียวครับเลยไม่อยาก กินหญ้าดีเกิด โอ้ มึง แล้วก็สบายใจครับ กินหญ้าเก่งอยู่ ลมก็ช่วยดีครับลม เย็นดี บทที่นี่ตะหม่องเศร้าหม่องพักแหละครับ พักคุณก็ย่างไปกับ พอดีตัดใหม่ลง ตันทางเครื่องนั่นครับเดี๋ยว เฮ็ดใหม่ครับ ค่อยเอาผ้าเอาอย่างมา ว่างๆจังหน่อยกัน ตอนนี้ เทิงสิสามเขาก็เลยบ่ทันมีเวลา ได้ เฮ็ดพอปานใด กินหญ้า เก่งครับ ควันก็ดี ควันเผาถ่าน ครับ มันตัดน้ำเงินแท้แล้วมันตัดยากครับมันบ่คือตัดพื้นเรียบๆแบบนี้ครับ ตัดน้ำเงินแท้มันอยากตัดยากในอย่างน้อย โอ้มื้อนี้ครึ้มมืดมื้อมาสองมื้อสามมื้อครับฝนบ่ตก ตกทางใดเนี่ยบ่เนี่ยครับ ลมเย็นดี ครับคลิปนี้ก็สิจบไปแค่นี้ก็ละครับสวัสดีครับ